ความสุขก็อยู่ที่ใจ ทำใจให้ดี ทำดีให้ใจ แม้เราจะไม่ร่ำรวย ไม่มีลาภยศสรรเสริญ เราก็มีความสุขได้ ความสุขอยู่ที่ความพอเพียง อยู่ที่ใจพอ รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน รู้จักกาลเวลาพาสดใส รู้จักตนพ้นทุกข์มีสุขใจ รู้จักใครไม่สู้ รู้จักพอ คนเราถ้ามีความพอเพียง มีใจพอ เราก็มีความสุขได้ ไม่ยาก ไม่ลำบากเลย ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ